วันโมสรุปและไฮไลท์ย่อๆของไฟระวางแพ่น้โขงมุงคุณเพชรนางงวยซูเปอร์สตาร์สาวลาวเฮาเนี่ย่ีพบกับทานานเจนพิทักษ์นังมวยจากประเทศไทยนะหลายคนก็นอาจจะเห็นกันนั่น,นะว่าฝนการตัดสิน ข้างสายตานะบอกเป็นเอกสารกันนะเพราะว่าเป็นทางด้านแกนพิทักษ์นะอัศนะไป2ตอนหนึ่งเสียงเดี๋ยวนี้เขาจะเบริงรายละเอียดไปเบิ่งไลยย่อๆกันเลยนะเนาะก็คือไฟแดงก่านจัดขึ้นในวันที่7กุมภาพันธ์2 6, 5ั5าที่ผ่านมาจัดอยู่ที่เวทีมวยวันลุมพินีเนาะประเทศไทยกา่าจับตาขึ้นซกวันคู่ที่เ้านะทางด้านเพชรอมโคงพบกับทางด้านแกนพิทักษ์ทางมวยจากไทยนะ อย่าไปเริ่มต้นกันทียกธมิตรกันเลยนะเป็นทางนั่นเพชรน้้โคงเน้นออกมัดและก็เดินหนาลุยเข้าก่อนนะโซนวแกนพิทักษ์เน้นออกอาวุธวงในนะเป็นมวยทนานัดของทนานนั่นแกนพิทักษ์นะกับประสบการณ์ที่ว่าเน้นเทคนิคต่างๆพักทางนั้นเพชรน้้มคงล้มนอนกองกับพื้นตั้งแต่ยกธมิตรเนะเพื่อวางตัดกําลังนะแต่ยกธมิตรม่ยยังไรนะบ่มียังจะแจ้งจบถูกทีนึงไปยงังเบื้องเซิร์มันอยู่นะส่วนวนยกที่สองเริ่มต้น มีอาวุธหลากหลายขึ้นเนาะเป็นแกนพิทักกลับมาแน่นการออกมัดเดินหน้าลุยเล็กน้อยเนาะ่วนเพชรน้ำโคงก็ออกมัดแต่ก็เตะขาจังหวะหลลายจังหวะนะโดยสว่นเป็นท่ายยกเนาะเตะขาของท่านแกนพิทักเข้าจังๆเนาะจนมีอาการเนาะเริ่มมีอาการเกือบลับเนะาะนาะแกนพิทักะทาะถท่านันเพชรน้ําคลงเจาะยางกันลายขัดหสมควรณเกือบลับได้กลับมาได้เริ่มดีขึ้นก่อนเี่วจะเดินหน้าลุยในท่าย,ยกนกเนาะ แต่ท้าย,ยกนกเราเป็นทางด้านเพชรอมโขงเนาะใส่จักรยานอากาศก็โดนเตะบริเวณหัวของทางด้านแกนพิทังนะจังหวะน,นีนะ้แต่ะได้ไเห็นจะแจง้งไปเลยนะถือแบบท,ทนะักทักนเกือบเนาะถ้าถึอจังเต็มเนียนคะรับของนอกแน,น่นอนนะก่อนที่ว่าจะจบยกทีสองไปทางด้านแกนพิทังก็มีอาการเลือดออกบริเวณคิ้วซ้ายนะแล้วก็เจ็บขา